มาทำอะไรกันคะวันนี้ สวัสดีค่ะ
ปลาแต่ไม่ได้
สวัสดีครับหรือยัง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันมาช้อนปลาพี่น้องคะ อู้ได้หลายอยู่จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เบิ้ง
ในทุ่งนามันมีปลานิลกับปลาตะ
เออมีปลานิลปลาช่อนปลา อีกอย่างอีกนะลูก
ปลาตะเพียน
ได้ตะเพียนด้วยตัวใหญ่อยู่เพิ่นช้อนนี่ช้อนด้วยไหนไหนไอ้ที่ช้อนเพิ่น
มามีอยู่ลืมมัน
นี่ไง
ตะกร้า
ตะแกรงเก่าของมอเตอร์ไซค์ ตะกร้าเก่าของมอเตอร์ไซค์พี่น้องค่ะนี่มันเพิ่นมาตักเอาตามนี่แหละค่ะ ตามเองอย่างนี้แหละเพิ่นตักเอา
ง่ายตรงทุ่งนา
โอ้ยไหนลองช้อนให้แม่ดูสิเผื่อมันได้อีก
ไม่ได้
ไหนช้อนดู
ไอ้ช้อนช้อนมันเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่ในอันนั่นอยู่ในกระท่อมเป็นถังเลยอ่ะพี่ดีลองไปช้อนตรงนั้นดูดิลูก ไหนช้อนตรงนั้นดูหน่อย
อุ้ยดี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 
ไปช้อนไปช้อน
คืออะไร อีกแล้วเหรอ
ถอดกางเกงเลยครับ เอาพากันไปแล้วนั่นโอ้ ถอดกางเกงชีๆเลย อยู่แล้วถอดกางเกงเลยไหน เจออะไร ฮะ ไหนไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลย ทำไมพวกมันตักกันได้ปะโอ้ ใส่ให้แม่ไปเบิ้งกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขอดูหน่อย วิธีการตักปลาของเด็กๆเออโดยตะกร้ามอไซค์เพิ่น อุ้ยได้หลายอยู่พี่น้องค่ะเดี๋ยวให้เบิ้ง ไหนตักให้แม่ดู ขอดูหน่อยครับเด็กๆครับ เองอย่างนี้เนี่ยเองอย่างนี้นะมีลูกปลาเล็กๆไหน ไหนลูก
ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
ไหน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 
ที่ได้แมลงนั้นด้วย
ช้อนมาไหนขอดูหน่อย
ลงลงไปแล้ว
อ้าว รอบนี้ไม่ได้เหรอ
ตักดูไหม
เดี๋ยวไปตักดูใหม่สิเดี๋ยวพี่เอ็มเขาจะตักให้ดู เดี๋ยวเด็กๆจะลงตักให้ดูนะคะ เอาช้อนดูลูก โอ้ได้ลูกลูกปลาอะไร
ลงไปแล้ว
โอ้แต่ว่ามันหล่นเพราะว่าตะแกรงมันใหญ่ไง ปลาตัวเล็ก เนี่ยละปลามันตัวเล็กมันจะอาศัยอยู่อย่างนี้แหละถ้าตัวใหญ่มันอยู่ไม่ได้น้ำมันน้อย อะไรลูก
แมลง
โอ้โอ้แมลงแบบนี้ตัวนี้เขาก็กินได้ อ้าว
แม่เราปวดชี้ชี้
โอเคโอเคโอเคไปกันค่ะ เดี๋ยวจะไปดูที่กระท่อมที่เขาที่เขาตักไว้ก่อนแล้ว เออได้หลายตัวเลย ไปกันเออโอเคโอเคโอเคแม่กำลังจะไปครับ พี่กู้ไปหาอะไรทางนู้น เจ โอเค
คัน
ไปเดี๋ยวพาไปว่ายน้ำสระ
ทีมงานตัดค้อนปลา
เออเดี๋ยวเอาปลาไปปล่อยที่สระแล้วก็จะได้และไป
จะมาตกปลาแต่ดันได้ จะมา
ครับครับครับได้ปลา
แต่ได้ช้อนปลาเฉย
อืมได้ช้อนปลาได้ได้ปลาเยอะด้วย เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อย เราจะเอาไปปล่อยกัน ปล่อยลงสระ ตัวเล็กตัวน้อย เอาไปปล่อยให้มันโตดีกว่าเนาะ ปล่อยให้มันโตก่อน ดีๆทำดีๆแล้วเหยียบเปลือกหอยเด้อ มีเปลือกหอยด้วยนะ
เปิดไฟด้านใน
เออมีเปลือกหอยเชอรี่ด้วยนะ บาดขาเด้อ เออเอาเด็กคนนี้กินขนม ขนมรอ อือหือ จับ โอเค โอเคลาคุณผู้ชมไปซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะเดี๋ยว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 จะลงปลาให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ
กินน้ำก่อน
อ่าเด็กๆเขาพักก่อน เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดู อันปลาที่อยู่ในถังเนาะที่เด็กๆตักเออ มันตักได้เดี๋ยวจะเอาเอาลงให้ดู bye bye ก่อนครับ bye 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 ครับ ครับ
บ๊ายบาย
ครับผมครับผม